สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมาตมาโดยตลอดแล้วก็ กำลังใจที่ ให้กับแม่หมอที่ไม่สบายที่ไม่สบายนะคะก็มีคนให้กำลังใจมี เอฟ ซี มีลูกดวงให้กำลังกันมาให้กำลังมาให้กำลังใจกันมากมายนะคะแม่หมอขอบคุณมากขอซาบซึ้งในน้ำใจมากๆเลยนะคะแล้วก็เราจะมา update กันสถานการณ์ ความรู้สึกของเขาเราจะมา updateสถานการณ์ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ แปดดาบ The Sun อืม เก้าถ้วย แปดดาบเนี่ยคือเขาไม่แสดง อะไรออกมาให้คุณได้เห็นเลย เขาไม่แสดงอะไรทั้งนั้นเขาเงียบเขาเก็บตัวเงียบเขาเก็บ ความรู้สึกที่มีต่อคุณ ไว้ในใจลึกๆไม่แสดงความรู้สึกถึงคุณเจอเขา หรือคุณเข้าไปส่องเขาคุณก็จะไม่ได้รับรู้เรื่องราวของของเขาที่เกี่ยวกับคุณนะคะ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่มีเก้าถ้วยนะ สถานการณ์ของเขาตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถ action อะไรได้เลยนะคะ และเขาก็ไม่รู้หนทางที่จะ action อะไรกับคุณ เขา คิดว่าคุณอีโก้ใส่เขาคุณเขาคิดว่าคุณ no สน no care เขาเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงในสถานการณ์ตอนนี้ เขาคิดว่าคุณก็อยู่ได้ โดยปราศจากเขาคุณเข้มแข็งคุณแข็งแกร่งคุณดูแลตัวเองได้ นะคะ เขาก็เลยไม่ action อะไร นะ คุณกับเขาอาจจะห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้ว และเขาเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยถึงแม้ว่าเขาอยากจะติดต่อ สื่อสารกับคุณอยากมาหาคุณมากๆแต่เขาก็ได้เพียงแค่ เฝ้ารอคอย <coughs> รอคอยโอกาสรอคอยสถานการณ์รอคอยอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมารักกันอีกครั้งเขาเฝ้ารอคอยติดตามสื่อสาร จากคุณนะคะรอคอยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเงียบๆรอคอยการเป็นอิสระซึ่งกันและกันเขาเองเขาก็ไม่ได้มีความอิสระที่จะตัดสินใจอะไรได้ในตอนนี้นะคะเนื่องจากภาระหน้าที่การงานหรือ ปัญหาและอุปสรรคหลายๆต่างๆนะคะหรือเขาก็อาจจะรอคอยให้คุณเป็นอิสระ เพื่อที่เขาจะได้ take action ได้ โดยง่าย อืมนะสถานการณ์ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมาก แต่ว่ามันก็ มันกู้สถานการณ์คืนมาเหมือนเดิมไม่ได้ เขารักคุณมากคิดถึงคุณมาก เขาเก็บคุณไว้ในใจ เขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็ได้แต่เฝ้ารอคอย รอคอยการเป็นอิสระของกันและกัน ทั้งเขาและคุณ เขา รักคุณมาก แต่เลือกที่จะเก็บไว้ในใจ เอ่อ นี่ก็คือสถานการณ์อัปเดตในความ รู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ